หนาวๆแบบนี้ในใจมีอยู่เมนูหนึ่งที่คิดถึงแล้วก็อยากกินมากๆ จริงๆ เมนูนี้เราเคยทำลงช่องไปแล้วครั้งหนึ่ง จะอยู่ในคลิปกะปิคั่วข้าวหมดหม้อถ้าทุกคนยังจำได้ แต่ครั้งนี้เรามี trick สำคัญมาบอกด้วยเป็น trick ที่ทำให้เมนูนี้อร่อยมากยิ่งขึ้น เริ่มแรกเราก็จะคั่วหมูสามชั้นก่อนเลย แล้วก็น้ำมันที่ได้จากหมูสามชั้นเราก็จะเก็บไว้ทำอาหารต่อ จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเมนูนี้อยากกินมาหลายวันมากๆ แต่ไปดูที่ตลาดไม่เจอผักชุนฉ่ายเลย พอไปรอบนี้เจอคุณยายเอาผักชุนฉ่ายมาขายก็เลยรีบไปเรียกแม่มาเลยแม่ก็เลยซื้อมาให้ตั้ง 3 กรัม พอได้ผักชุนฉ่ายมาเราก็มาแช่น้ำเกลือประมาณครึ่งชั่วโมงจากนั้นก็นำมาลวกน้ำร้อนให้พอผักสลบ เพื่อเป็นการล้างยาแล้วก็สิ่งสกปรกออกไป ซึ่งทริคดั้งเดิมที่ได้มาจากแม่ก็คือแม่บอกว่าแต่ก่อนเวลาทำต้มผักชุนฉ่าย เราจะเอาผักชุนฉ่ายไปตากแดดให้ผักมันพอสลบ พอเราเอามาผัดอ่ะมันก็จะรัดเข้ากับน้ำมัน แล้วก็ซอสมันทำให้ผักชุนฉ่ายมีความหนึบแล้วก็อร่อยมากขึ้น แต่ครั้งนี้ด้วยความที่อยากกินมากๆ เราก็เลยขอลัดขั้นตอนเอาไปผัดน้ำมันมะกอกแล้วก็มาต้มเลยดีกว่า และที่สำคัญวันนี้เราดีใจมากได้หม้อใบนี้มาจากพี่สาวเป็นหม้อสีเหลืองที่แบบเราชอบมากๆ เห็นสีก็ถูกใจแล้วอะพอมีหม้อสีสันน่ารักสดใสแบบนี้รู้สึกทำอาหาร enjoy ขึ้นไปแบบ 3,000%เลย ใครสายเครื่องครัวต้องมีไว้แล้วน่ารักเกาหลีเกาใจเวอร์ ถ้าใครสนใจไว้เราจะแปะพิกัดไว้ให้ที่คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมไป F ตามกันนะ เพราะจะบอกว่าน่ารักจริงๆ ไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนต้มชุนฉ่ายเราก็จะตุ๋นไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงให้ผักพอเปลี่ยนสี จะบอกว่าเมนูนี้ยิ่งตุ๋นนานยิ่งเข้าเนื้อผักจะยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก ส่วนการปรุงรสเราก็จะใช้แค่ซีอิ๊ว เกลือแล้วก็น้ำปลาอีกนิดหน่อยเพื่อเพิ่มกลิ่น แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาต้มอย่าเพิ่งใส่น้ำเยอะนะ ไม่อย่างนั้นต้มผักเราจะจ่องแจ่งแล้วก็ไม่นัวน้ำซุปแน่นอน แต่จะบอกว่าเมนูที่ทุกคนเห็นยังไม่หมดแค่นี้นะ ไว้ไปต่อคลิปหน้า EP 2 ฝากติดตามด้วยครับ